สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวจันทบุรี Rayong นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดเนินนางพญาเอ้ยไม่ใช่หาด สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จันทบุรี Rayong นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เนินนางพญานะคะ มาดูวิวเร็ว ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะไปที่เจดีย์กลางน้ำกัน
ที่ให้สักการะกราบไหว้นะคะทุกคนแล้วก็นั่นก็คือมีเจดีย์อยู่ตรงกลางน้ำตรงนู้น ซูมเจดีย์กันหน่อย
ตอนนี้นะคะเราก็จะไปที่เอ่อทุ่งแหลมหญ้ากัน
นั่งรถ ไปไหนคะทุกคน ถึงแล้วนะคะทุกคนมันเลิศ นั่งรถมาเสียวนิดหน่อย ไปไหน ว้าว เดินอย่าลืมมองทางด้วยนะคะ
เดินด้วยมองทางกันเลยเรา
อืม มันเลิศ
มาถึงแล้วค่ะ แล้วก็เลยเอามาตั้ง เอ่อห้ามล้ม ยอด เอาอีกไหม
ก็อันขนาดนั้นก็มันคงจะร่วงให้เธอหรอก
นี่ค่ะ อ่ะ เลิศ อ่ะ ก็ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ เราก็จะไปที่พักต่อ วันนี้ก็ไปเที่ยวมาสามที่แล้วนะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็คือไปดูว่าไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง ก็ที่นี่ก็คือสวยมากนะทุกคน ทุ่งเขาแหลมหญ้านะ สมควรมามากจริง ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ร้านอาหารทุกคน เพราะว่าร้านอาหารกับที่พักนะคะ อยู่ใกล้กันแค่สองร้อยเมตรเอง เที่ยวจนเลือดน้ำเน่าไหลเลยอะโอ้ my god <laughs> ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวดำน้ำนะคะ ทุกคนสามเกาะ เดี๋ยวไปเกาะอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะ พรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย